ที่ว่ายาวให้บั่น คือคนเรามีทุกข์ ซึ่งมีมาจาก ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความเศร้าโศกเสียใจ แค้นใจ คับใจ พลัดพรากจากของรัก ปรารถนาสิ่งใดไม่สมหวัง ความทุกข์เหล่านี้เกิดจากตัณหาสามประการ คือกามตัณหา ความยินดีพอใจ เพลิดเพลินอยากได้ในกามคุณ มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าพอใจ ภวตัณหา ความอยากที่เกิดกับความเห็นผิดว่าสิ่งที่อยากได้นั้นเที่ยงยั่งยืน วิภวตัณหา ความอยากที่เกิดร่วมกับ อุเฉททิฏฐิ ความเห็นผิดว่าสิ่งที่ไปอยากได้นั้นดับ สูญไป และมีอวิชชานี้ทำให้เกิดทุกข์ไม่สิ้นสุด จึงควรบั่นทอนให้หมดไป ถ้าไม่บั่นทอนก็จะทำให้เกิดทุกข์ไม่สิ้นสุด ดังนั้นจึงว่ายาวให้บั่น คือทุกข์เนี่ยมันยาว ต้องบั่นที่เหตุของมันนะ บั่นที่ตัณหาและอวิชชา ที่ว่าสั้นให้ต่อนั้นคือคนเราเกิดมามีอายุน้อยนัก หากจะก่อกรรมทำแต่อกุศลก็หมดดีไม่มีชื่อเสียงและสูญสิ้นความดีที่ควรทำไปพร้อมกับชีวิตอันสั้น ฉะนั้นจึงควรประกอบกรรมดีเพื่อให้ความดีดำรงยั่งยืน โดยละโมหะความหลง ละโทสะความประทุษร้าย ละมัจฉริยะความตระหนี่ ถีนมิทธะความง่วงเหงาเสื่อมซึม อหิริกะ ความหมด ความไม่มีความละอายชั่ว อโนตตปะ ความไม่กลัว บาปและผลของบาป อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ อิสสาความริษยาโลภะความละโมบอยากได้ ไม่สิ้นสุด ทิฏฐิ ความเห็นผิดจากความเป็นจริง หรือเห็นผิด นอกลู่นอกทาง มานะความถือตัววิจิกิจฉาความลังเลสงสัย เมื่อละอกุศลเหล่านี้แล้วประกอบกุศลคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เห็นชอบก็คือ เห็นโดยถูกต้องตามความเป็นจริง นะไม่เห็นผิดจากความเป็นจริง คือเห็นอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค หรือเห็นแจ้งในไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะความคิดชอบ คือคิดที่ไม่มีกิเลสนะคือคิดออกจากกาม คิดกับความไม่โลภนะ ดำริในความไม่พยาบาทดำริก็คือคิดนั่นแหละ คิดกับอโทสะ มีเมตตาเป็นต้น คิดในอันไม่เบียดเบียนคิดกับการุณา สัมมาวาจาเจรจาชอบคือเว้นจากทุจริตเว้นนะ มันยังไม่ต้องพูดอะไรหรอกเว้นจากทุจริตสี่ คือจะพูดปดก็เว้นซะ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อก็อย่าไปพูดเว้นซะสัมมากัมมันตะ เว้นจากการทำกรรมงาน ทำกรรมทางกายที่เป็นทุจริตสามได้แก่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามและสัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตชอบ คือ ได้ ปัจจัยสี่มีข้าวมีอาหาร เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมา ด้วยการ ไม่ทำกายทุจริตสามและวจีทุจริตสี่ทำแต่กายสุจริตสามและวจีสุจริตสี่เพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยสี่ สัมมาวายามะเพียรชอบ เพียรที่จะละอกุศลเจริญกุศลเป็นต้นสัมมาสติระลึกชอบ ก็ระลึกไปในกาย ในลักษณะของกายของเวทนาของจิตของธรรม สัมมาสมาธิ มีสมาธิไปตั้งมั่นในอารมณ์ ตั้งใจชอบ นอกจากนี้ก็ให้เจริญอนุสติสิบประการ คือพุทธานุสติระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เก้าประการระลึกอยู่บ่อยๆนะธรรมานุสติ ระลึกถึงคุณของพระธรรมหกประการ สังฆานุสติระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์เนี่ยอีกเก้าประการ ศีลานุสติระลึกถึงศีล ของตน อานุภาพหรือผลอานิสงส์ของศีลของตนคุณของศีลของตนที่รักษาจาคานุสติระลึกถึงทานที่ตนได้บริจาคแล้วเทวตานุสติระลึกถึงคุณที่ทำให้เป็นเทวดา มรณสติระลึกถึงความตาย ที่จะมาถึง กายคตาสติระลึกทั่วไปในกายให้เห็นว่าไม่งามน่าเกลียดโสโครกอานาปานสติตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออกอุปสมานุสติ ระลึกถึงคุณพระนิพพานซึ่งเป็นสภาวะที่ระงับกิเลสและกองทุกข์ เมื่อละอกุศลบำเพ็ญกุศลดังกล่าวนี้ได้จะทำให้อายุอันสั้นนี้ได้ดำรงคุณงามความดีอยู่ได้ตลอดไปดังนั้นจึงว่าสั้นให้ต่อ ท้าวจิตรราชทรงเลื่อมใสในข้อวิสัชนาของสมเด็จ พระสังฆราชายิ่งนัก ทรงคลายความกระวนกระวายลงทันทีคล้ายกับได้เสวยยาทิพย์พระประชวรก็หายมีพระทัยผ่องแผ้วสดใส รับสั่งกับพระสังฆราชาว่าจะทำทุกอย่างตามที่สมเด็จท่านถวายวิสัชนาจะเริ่มบำเพ็ญ ศีลทานภาวนาจะหลีกให้ห่างจากพวกอกุศลจะระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และตั้งจิตลงสู่พระไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา จะกำจัดอวิชชาตัณหาให้พ้นไปแล้วสั่งอนุสาสกยี่สิบห้านายให้คอยระแวดระวัง อย่าให้นางอวิชชานางตัณหาเข้ามาถึงหน้าฉานได้ เข้ามาถึงที่หน้าที่ประทับมานะ ถ้ามาก็ให้ไล่ไปให้พ้น อีกพวกกาลี สิบสี่คนก็อย่าให้เข้าเฝ้า อนุสาสกยี่สิบห้านายรับคำสั่งแล้วก็คอยเฝ้าระวังมิให้เหล่าอกุศลเข้าใกล้พระเจ้าจิตรราชได้ ท้าวจิตรราชทรงมีพระพักตร์ผ่องใสพระทัยผ่องแผ้วเริ่มดำริที่จะบริจาคทานจึงมอบอาญาสิทธิ์ให้ขุนจาคะ จาคะ เสียสละเจ้ากระทรวงไปขับไล่ขุนมัจฉริยะเจ้ากรมบัญชีพระคลังหลวงออกไปเสียแล้วขนเงินทองข้าวของมีค่าออกทำการสงเคราะห์ประชาชนผู้ยากจน ให้ได้รับโดยทั่วหน้ากัน ขุนจาคะเจ้ากระทรวงรับคำสั่งแล้วจึงรีบตรงไปหาขุนมัจฉริยะแล้วออกคำสั่งขับขุนมัจฉริยะ ให้พ้นหน้าที่เจ้ากรมบัญชีพระคลังหลวงทันที ขุนมัจฉริยะโกรธมาก ที่ถูกขับไล่ให้ออกจากตำแหน่งพระคลังหลวง อ้างว่าตนเป็นที่โปรดปรานของพระมเหสีทั้งสองทั้งได้รับการไว้วางพระทัยเป็นอันมาก ทั้งตนเองก็ได้เก็บหอมออมทรัพย์ไว้จนเต็มท้องพระคลังไม่ได้นำไปใช้จ่ายให้สิ้นเปลืองพระราชทรัพย์แต่ประการใด จึงโต้ขุนจาคะต่อไปว่า เรามีความผิดอย่างไรหรือจึงมาขับไล่เรา ขุนจาคะจึงโต้ตอบว่าท่านดีแต่อ้างเอานางตัณหามเหสีมาคุ้มกบาลเพื่อขู่ขวัญ เราจะบอกให้ว่าที่เราออกคำสั่งขับไล่ท่านครั้งนี้เพราะได้มีพระราชดำรัสจากพระเจ้าจิตรราชให้เรามาขับไล่ท่าน หากท่านยังขืนขัดคำสั่งจะถูกตัดคอ ขุนจาคะไม่ได้ฟังเสียงคัดค้าน จากขุนมัจฉริยะอีกต่อไปตรงเข้าไขกุญแจเปิดทองพระคลังขนแก้วแหวนเงินทองออกมากองไว้ข้างนอกจนหมดสิ้น ขุนมัจฉริยะโกรธแสนโกรธ ครั้นจะดื้อดึงขึงแข็งก็เกรงว่าจะมีภัยมองดูทรัพย์สินเงินทองที่นำออกมากองไว้รู้สึกเศร้าใจ เพราะเสียดายที่อุตส่าห์เก็บไว้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายจะต้องมาหมดสิ้นไปในครั้งนี้ จึงหันไปปรึกษากับขุนโลโพ รองเจ้ากรมว่าจะทำอย่างไรดี ขุนโลโพจึงหันเข้าต่อว่าขุนจาคะว่าอวดดีอย่างไรจึงทำเช่นนี้ของเหล่านี้เราเป็นฝ่ายหาขุนมัจฉริยะเป็นฝ่ายเก็บกลับจะนำออกจ่ายให้หมดไปเช่นนี้เราไม่ยอมเด็ดขาด ขุนจาคะเห็นท่าจะพูดดีๆกันไม่ได้จึงตวาดแหวแล้วอ้างพระราชดำรัสให้มาจัดการครั้งนี้และจับคอขุนมัจฉริยะขุนโลโภไสออกไป ขุนมัจฉริยะขุนโลโภ เมื่อถูกคุกคามและขับไล่เช่นนั้นจึงพากันไปทูลนางตัณหานางอวิชชามเหสีทั้งสองว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าข้าพเจ้าทั้งสองถูกขุนจาคะขับไล่ไสส่งและดูถูกถึงพระนางทั้งสองด้วย นี่หนำซ้ำยังขนทรัพย์สินเงินทองออกมาจากท้องพระคลังจนหมดสิ้นอีก มเหสีทั้งสองได้ฟังเจ้ากรมและรองเจ้ากรมพระคลังมาทูลความดังนั้นรู้สึกโกรธจนตัวสั่น ถลันลุกไปที่พระคลังทันทีเห็นอำมาตย์ล้อมวงอยู่นางจึงบริพาทอย่างหยาบช้าสามานแล้วหันไปกราบทูลพระสามีให้ขับไล่ลาวอำมาตย์ออกไปให้พ้นและขอให้ขนทรัพย์สมบัติเข้าไว้ในท้องพระคลังอย่างเดิม พระเจ้าจิตรราชไม่ได้ตรัสประการใดเป็นแต่รับสั่งให้ปิดประตูลงกลอนเสีย ไม่ได้ทรงหวั่นไหวไปตามคำทูลขอ อนุสาสกยี่ห้านายต่างขับไล่มเหสีทั้งสองให้ออกไปให้พ้นพระราชฐาน ไม่ยอมให้เซ้าซี้ก่อความวุ่นวายพระทัยของพระเจ้าจิตรราช เจ้าจาคะ ฝ่ายขุนจาคะเจ้ากระทรวง เมื่อได้โอกาสจึงรวบรวมทรัพย์สินเงินทองที่กองไว้นั้นมาถวายพระเจ้าจิตรราชเพื่อให้พระองค์นำไปบริจาค พระเจ้าจิตรราชทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งทรงโสมนัส ดีใจในการที่จะจะได้บริจาคเป็นครั้งใหญ่จึงรับสั่งให้ประกาศแก่ประชาชน ให้มารับของแจกและพัดและจัดอาหารเลี้ยงพระสงฆ์เป็นประจำพระราชทานรางวัล แก่ราว ข้าราชบริพารที่ซื่อสัตย์สุจริตส่วนผู้ที่ประพฤติทุจริตผิดทำนองครองธรรมทรงกำจัดออกจนหมดสิ้น ขุนสติกับขุนสัมปชัญญะพระโหราธิบดีทั้งสองซึ่งถูกขับไล่ไปเมื่อก่อน ครั้นได้ทราบว่าพระเจ้าจิตรราชทรงกลับพระทัยขับไล่พวกทุจริต เลี้ยงดูผู้สุจริต จึงกลับเข้าเฝ้าพระเจ้าจิตรราช พระเจ้าจิตรราชทอดพระเนตรเห็นโหพระโหราธิบดีทั้งสองมาเฝ้าก็ทรงชื่นชมโสมนัสทรงมีพระราชปฏิสันถารเป็นอย่างดี ทั้งพระราชทานรางวัลให้จนเป็นที่พอใจรับสั่งให้พระโหราธิบดีหมั่นเข้าเฝ้าทั้งเช้าเย็นเพื่อทูลพระราชกรณียกิจ ที่ถูกที่ควร พระเจ้าจิตรราชทรงให้จัดโรงครัวขึ้นในวัง นิมนต์พระมาฉันผลัดเปลี่ยนกันไปทรงถวายภัตตาหารด้วยพระองค์เอง วันหนึ่งท้าวเธอได้เสด็จไปนมัสการพระสมเด็จพระสังฆราชเพื่อฟังพระธรรมเทศนา สมเด็จพระสังฆราชได้ถวายพระธรรมเทศนา จบแล้วจึงหันมาพูดกับพระฐานาชั้นพระครูสี่องค์ พระคือพระครูสมถะพระครูวิปัสสนา พระครูขันติพระครูตบะ ให้ต่อเรือพาพระเจ้าจิตตราชข้ามแม่น้ำใหญ่เพื่อหนีกองทัพพญามัจจุราช ผู้ครองเมืองมรณานคร พระเจ้าจิตตราชได้สดับถ้อยคำของพระสังฆราชที่สั่งพระครูทั้งสี่นั้น ก็ทรงโสมนัสเป็นล้นพ้นจึงนมัสการพระครูทั้งสี่ขอให้ตกแต่งนาวา พาข้ามแม่น้ำตามที่พระสังฆราชสั่ง พระครูจึงเริ่มถวายเทศนาว่า นาวาที่จะพาข้ามให้ถึงฝั่งนั้น ได้แก่ทศบารมีบารมีสิบ คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกอุเบกขา เมื่อแต่งทศบารมีนาวาเสร็จแล้ว จึงให้วิริยะ ความบากบั่นภาคเพียรเป็นกองพลแวดล้อมไปเอาศีลทานเป็นกองเสบียง สติเป็นต้นหน เมตตาเป็นหางเสือ กรุณาเป็นสายสมอมุทิตาอุเบกขาเป็นกว้านชักสายใบ พระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเสากระโดง ปัญญาเป็นกล้องส่องทางกายคตาสติเป็นสายระโยงสมาธิเป็นที่ปรึกษา อนุสาสกยี่ห้านายเป็นทหารรักษาพระองค์ สัมมาสังกัปปะเป็นผู้บังคับกองพลบรรดาเหล่าอกุศลห้ามไปในเรือ ครั้นแต่งองค์เอา กุศลกรรมบทเป็นภูษาเครื่องแต่งองค์ เอากุศลกรรมบทสิบเป็นภูษาเอาเวสารัชกรณธรรมห้าคือศรัทธาศีลพาหุสัจจะวิริยะลัมภะปัญญาเป็นเบญจราชกกุธภัณฑ์ ปัญญาวุธเป็นพระขันคอยฟาดฟันอวิชชาตัณหาพร้อมด้วยวงศาคณาญาติ มีอภิชาวิสมะโลภะ โลภอยากได้โกธะโกรธโทสะประทุษร้ายอุปนาหะผูกโกรธไว้มายาเจ้าเล่ห์สาธยะโอ้อวดสาลัมภะแข่งดีอิสาริษยาปราสะติปราสะตีเสมอมักขะลบหลู่มานะถือตัวมัจริยะตนีอติมานะดูหมิ่นท่าน ถัมภะหัวดื้อปมาทะประมาทและมะทะมัวเมา ถ้าพวกเหล่านี้เข้ามาใกล้ให้ฟันให้ขาดสะบั้นไป หากไม่ปราบพวกเหล่านี้ให้หมดก็จะเป็นอุปสรรคในการข้ามให้ถึงฝั่ง กษัตริย์จิตรราชพอพระทัยเป็นอันมากจึงขอร้องให้พระครูทั้งสี่รีบแต่งนาวา และนิมนต์พระครูทั้งสี่ร่วมไปในเรือนั้นด้วยรับสั่งให้ขุนจาคะ ทำงบประมาณค่าใช้จ่ายในการต่อเรือ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพระเจ้าจิตรราชทรงเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์เสด็จประทับบนนาวามีสมเด็จพระสังฆราชและพระครูทั้งสี่ร่วมในการเสด็จด้วย พอได้เวลาเรือก็แล่นออกจากท่ามุ่งตรงไปสู่อมตะมหานคร ฝ่ายนางอวิชชานางตัณหามเหสีทั้งสองเมื่อทราบว่าพระสามีจิตตราชเสด็จออกไปอมตะมหานคร นางเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดแสนประหนึ่งว่าถูกศรมาเสียบอก จึงเรียกพวกสาวสวรรค์กำนันในพร้อมด้วยเสนามาตราชบริพาร ฝ่ายอกุศลให้รีบติดตามพระสามีครั้นตามมาถึงทำทีอาครั้นตามมาถึงท่า ก็เห็นพระสามีนั่งอยู่ท้ายเรืออันสง่างามพร้อมด้วยพระสังฆราชธรรมมุนีและพระสงฆ์ฐานาสี่รูป นางอวิชชานางตัณหาจึงกู่ก้องร้องเรียกพระสามีให้เสด็จกลับเพื่อเห็นแก่ความดีของนางทั้งสองที่เคยมีมาแต่ก่อน ท้าวจิตตราชได้สดับเสียงนางทั้งสองร้องเรียก ทรงรู้สึกขยะแขยงในเสียงของนางเป็นอย่างยิ่ง จึงตรัสตอบไปด้วยพระสุรเสียงอันเยาะเย้ยว่า นี่แน่แม่นางทั้งสองเจ้าอย่ามาหน่วงเหนี่ยวเราให้เสียเวลาเลย เราไม่กลับไปลุ่มหลงในความยั่วยวนของเจ้าอีกแล้ว เจ้าทำให้เราวนเวียนอยู่ในทางทุกข์ทรมานตลอดมา เราไม่ไปหาเจ้าอีกแล้วเจ้าทั้งสองก็ยังเป็นสาวอยู่ พอที่จะหาคู่ครองใหม่ได้ ขอให้หาคู่ใหม่ครองเถิด นางอวิชชานางตัณหาครั้นได้ยินคำเหน็บแนมเย้ยหยันจากพระสามีก็เศร้าโศกเสียใจร้องไห้เป็นวักเป็นเวร คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะพระสังฆราช ยุแย่ชักชวนพระสามีให้หลีกลี้นางไปจากให้หลีกลี้หนีไปจากนางจึงตรัสพ้อต่อว่าพระสังฆราชว่า ท่านเป็นชีบานาสงฆ์ไม่ควรจะมาก่อกรรมทำเข็ญให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อน ทำให้ผัวเมียขอพลัดพรากจากกันไม่ใช่กิจของสมณะเลยท่านจะต้องตกนรก ฐานทำให้ผัวเมียเขาจากกัน ชาติหน้าขออย่าให้ท่านพบผู้หญิงเลยขอให้ท่านส่งพระสามีของเรากลับมาเสียโดยดีเถิด มิฉะนั้นเราจะประจานท่านอยู่ตลอดไป พระสังฆราชจึงตอบไปว่า โธ่เอ๋ยแม่สีกาตัณหามากกับแม่อวิชชาหน้าโง่ ดูเจ้าช่างไม่มียางอายเสียเลยในเมื่อสามีเขาหมดอาลัยแล้วยังขืนมาทำเป็นสำออยหวังจะให้เขากลับไปเชยชิด นางทั้งสองจงกลับกันไปเสียเถิดอย่ามาเซ้าซี้ให้เสียเวลาเลย ไม่มีหวังที่จะให้พระสามีของนางกลับไปได้แล้ว ที่ท่านสาปแช่งเราขอขออย่าให้พบผู้หญิงนั้น อันที่จริงก็ถูกใจเรา เราเห็นเป็นพรประเสริฐที่ท่านให้แก่เรามากกว่าจะเป็นคำสาปแช่ง เพราะที่เราบวชอยู่ได้จนบัดนี้ก็เพราะเราไม่ปรารถนาผู้หญิงที่จะมาเป็นคู่ครอง แล้วเราก็พยายามห่างจากผู้หญิงไปให้ไกลแสนไกลถึงหากจะเผอิญพบเราก็จะไม่ยินดีด้วยอำนาจราคะตัณหาเป็นอันขาด สีกาทั้งสองเอ๋ยอย่ามาพูดจาข่มขู่เราเลยบาปกรรมจะกลับไปถึงตัว ดับโมโหโทโสเสียเถิด สองมเหสีได้ฟังคำปรามาสคือดูถูกของพระสังฆราชยิ่งดานเดือด ยิ่งเดือดดาลเป็นที่สุดตะโกนแหวสั่งบริวารเหล่าอกุศลให้โจมตีทันที หลวงโลโภหลวงโทโสหลวงโมโหได้ฟังคำสั่งของนาง ต่างก็ระดมยิงด้วยเกาทัน บ้างก็พุ่งหอกหมายจะสังหารพระสังฆราชและท้าวจิตรราชพร้อมด้วยบริวารเหล่ากุศลให้พินาศไปทั้งจ้างตั้งใจจะทำลายนาวาให้ล่มจมลงไป แต่เดชะลูก เกาทันหอกที่พุ่งไปนั้น กลับย้อนมายังนางทั้งสองและบริวาร ทำให้เหล่าบริวารต้องเสียชีวิตไปแต่นางทั้งสองยังไม่เป็นไร ท้าวจิตรราชเห็นมเหสียังคงดิ้นรนร้องเรียกอยู่ ร้องเรียกหาอยู่ที่ริมฝั่งจึงคิดจะกำจัดเสียเพราะขืนพูดดีอยู่ ไม่ ไม่ได้ จึงจับพระขันปัญญาวุธ กวัดแกว่งขว้างไป ถูกอกมเหสีทั้งสอง นางดิ้นด้วยความเจ็บปวดแล้วก็พลัดตกลงในแม่น้ำตายไปด้วยกันทั้งคู่ เมื่อปราบเหล่าอกุศลลาบคาบแล้วท้าวจิตรราชก็แล่นเรือไป จะกล่าวถึงหลวงพญาธิ ครั้นเห็นท้าวจิตรราชทิ้งพระนครหนีไปไม่กล้าสู้จึงชวนหลวงชลาไปกราบทูลพญามัจจุราชว่าขอเดชะข้าพุทธเจ้าทั้งสองได้ช่วยกันโจมตีกายนครได้แล้ว บัดนี้ท้าวจิตรราชผู้ครองนครได้หนีลงเรือไปแล้วขอพระองค์รีบเสด็จตามไปเถิดพระเจ้าข้า พญามัจจุราชได้สดับคำกราบทูลของหลวงพญาธิและหลวงชลาดังนั้น จึงรับสั่งให้ระดมพล ออกยกออกติดตามท้าวจิตรราชทันทีแต่ทัพ พญามัจจุราชก็ไม่อาจยกไปให้ทันได้ พญามัจจุราชแค้นพระทัยมากจึงรับสั่งให้หลวงมรณังทหารเอกตามไปสังหารให้จงได้ หลวงมรณังเมื่อได้ฟังรับสั่งดังนั้นจึงรีบไปพร้อมขุนกาลโลกหวังจะจู่โจมล่มเรือของท้าวจิตรราชให้ได้แต่ครั้นไปถึง ก็ไม่สามารถแม้แต่จะเอื้อมมือไปจับได้ทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่อาจจะร่มเรือได้ บรรดาทหารที่อยู่ในเรือต่างก็หัวเราะเยาะเย้ยอยู่อึงมี่ที่กองทัพพญามัจจุราชไม่สามารถทำอะไรได้ ท้าวจิตรราชทรงมีพระทัยผ่องแผ้ว ทรงสำรวจทรงสำรวลร่าเริงที่พญามัจจุราชไม่สามารถทำอะไรได้ จึงมีพระดำรัสแก่ท้าวพญามัจจุราชว่า ดูก่อนท้าวมัจจุราชท่านอย่ามาราวีเราเสียให้ยากเลย ทำอะไรเราไม่ได้ดอก เรายกเมืองให้ท่านแล้วเชิญเอาไปตามสบายเถิด ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เรายกให้เชิญกลับไปเถิด พญามัจจุราชเห็นว่าสุดกำลังที่จะติดตามไปได้แล้วจึงเรียกพวกพล กลับไปตีเมืองอื่นต่อไป ท้าวจิตรราชไปเห็นข้าศึกกลับไปหมดแล้วก็แล่นนาวาต่อไปท้องน้ำเรียบเงียบสงัดไม่มีคลื่นไม่มีลม ในไม่ช้าก็ถึงอมตะมหานคร อมตะมหานครนี้ มีศีลเป็นกำแพงเมือง มีปัญญาเป็นหอรบอินทรียสังวรเป็นยามเฝ้าประตู อริยมรรคมีองค์แปดเป็นทางในเมืองโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดเป็นคลัง ภาวนาเป็นยอดปราสาทพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์หรือพระอภิธรรมเป็นพระราชอาสน์พระไตรลักษณ์เป็นห้องบรรทม พระวิมุตติญาณทัศนะ ญาณที่เข้าไป เห็นมรรคผลที่หลุดพ้นแล้วเป็นดวงประทีปเมตตาเป็นสระโบกกรณีกรุณาเป็นสายน้ำมุทิตาอุเบกขาเป็นเนินทรายเมืองนี้ เป็นเมืองที่อยู่ของพระอริยะเป็นเมืองแห่งบรมสุขไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตาย คติธรรมประจำเมืองคือนิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขยิ่งกว่าความสงบไม่มี จบเรื่องกายนครของคุณแปลกสนธิลักษณ์ ก็ขออุทิศส่วนบุญให้คุณแปลกสนธิลักษณ์และก็สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย ที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้น ว่าอจิลังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเศษสติจุดโดอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกริงคลัง นี่แหละเมืองกายนครโดยแท้ ร่างกายนี้ มิได้ตั้งอยู่นาน คันปราศจากวิญญาณ อันเขาทิ้งเสียแล้ว จากนอนทับ ซึ่งแผ่นดิน ดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน หาประโยชน์มิได้ ประโยชน์ในกายนครมีเพียงอย่างเดียว คือเอาเป็นที่ตั้งแห่งการ ประพฤติอริยมรรคมีองค์แปด เอาไว้พิจารณา ความจริงว่าสมบัติของกายนี้ ก็คือความแก่เจ็บตาย จะเอาสมบัติอะไรใส่ไปอีก ไม่ได้เลย เพราะว่า เอาสมบัติอะไรใส่ไป ก็กลายเป็นความวิบัติเพราะแก่เจ็บตายเท่านั้นเอง จะใส่ไปได้ ก็คือ อริยทรัพย์ ที่จะใส่ไปแล้ว ก็จะเป็น สมบัติอันประเสริฐของกายนี้ และทำให้ ถึง อมตะคือพระนิพพาน ไม่นานนัก เราก็จะ ต้องทิ้งร่างกายนี้ จริงๆก็ไม่มีเราที่ไปเป็นเจ้าของไม่มีเราที่ทิ้ง เป็นเพียงสมมุติขึ้นมา ชั่วคราว ว่าอยู่กับเขาชั่วคราวเดี๋ยวก็จากไปแล้ว ท้าวจิตตราช จะ ต้องทิ้ง ทั้งกายและทั้งตัวเอง ไม่มีแก่นสารสาระ ก็ควรที่จะ ได้พึ่งคุณพระรัตนตรัย เพื่อให้ถึงอมตะ พระนิพพานคือสภาวะที่ไม่เกิด เมื่อไม่เกิดก็ไม่แก่ไม่ตายก็ดับทุกข์ได้ นี่คือ สิ่งที่ท่านควรจะพิจารณา กายที่เรารักที่สุดอยู่ ให้ เห็นประจักษ์ความจริงแล้วก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดไป อาตมาภาพก็ขอยุติธรรมะรับอรุณในวันนี้ไว้เพียงนี้ ขอให้ท่านได้อุทิศส่วนบุญกุศลในการฟังธรรมและเจริญบุญทั้งปวง ไปให้แก่ผู้มีพระคุณผู้เป็นเวรเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ท่านได้ทำ และขอให้บุญทั้งหมดจงเป็นพลวปัจจัยให้ท่านได้ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อันเป็นมงคลชีวิตอันสูงสุดต่อไป เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ สาธุ สาธุ